จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง รวมบวงสรวงนาคีนาคาเดือนสิบสองน้ำนองเต็มฝั่งสอบความหวังกำลังวังชาเรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า แม่มูลชีเรือดีอีสานปิงกล้าหาญวังยมลังไหล น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทยไกลแสนไกลน้ำโค้งโยงมาแม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานาประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย
เสียงกองขยับ พายเรือขยับ
ชับชับถึงมง
เสียงพิณโตดตรงจากภาคอีสาน จับแคนมาเป่าเจ้าไว้มันมัน สีซอประสานงานบุญบ้านไทย
ออกพรรษา
บนปลัดเทศบาลท่านรองปลัดหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลนะคะผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ชาวเทศบาลตำบลแวงน่างของเราร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงและแข่งเรือนะคะวันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะพฤศจิกายนนะคะซึ่งปีนี้นะคะท่านนายกได้มองเห็นความสำคัญนะคะก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะคะแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะเก็บเกี่ยวข้าวอยู่นะคะเพื่อการสนุกสนานในการแข่งขัน ประเพณีแข่งเรือณบริเวณเกาะลอยเทศบาลตำบลแวงน่างหมู่ที่หนึ่งนะคะ
โอ้ โอ้ เป็นเรือโลคนโหคนหาจมน้ำท่าพลาดชิงรอบสองแพ้ไม่ถอยไม่ถือคนมอง พายเป็นรองแต่ใจยังมันแม้พลาดหวังถ้วยเงินรางวัล เงินพนันที่สอดให้ใส่ซอง ขอนิดหน่อยน้ำในโหลยาดองจากมือนวลน้องเราย่องย้ายไล่รำ
เรียนท่าน สุริศรักษาชาติ นายกเทศมนตรีตำบลแวงน่าง ประธานในพิธี กระผมนายชำนาญบุตโรบล ปลัดเทศบาลตำบลแวงน่าง ในนามคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้ เทศบาลตำบลแวงน่างร่วมกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทั้งสี่หมู่บ้าน สิบชุมชน ได้กำหนดจัดกิจกรรม งานประเพณีแข่งเรือ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในระหว่างการรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร เทศบาลตำบลแวงน่าง ได้จัดงานเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และทำรงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ท้องถิ่นอันดีงามให้คงอยู่สืบไป การดำเนินงานจัดงานประเพณีแข่งเรือห้า ฝีพายของชาวเทศบาลตำบลแวงน่างในครั้งนี้ ประกอบด้วยทีมนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน จำนวนสิบทีม ทั้งที่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน สุริศรักษาชาติ นายกเทศมนตรีตำบลแวงน่าง กล่าวเปิดงานประเพณีแข่งเรือของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลแวงน่าง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ผู้นำชุมชน คณะผู้บริหาร ท่านสมาชิกสภาตำบล แวงน่าง หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลแวงน่าง ที่เคารพรักทุกท่าน กระผม รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน และได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ท้องถิ่นของไทยอันดีงามในครั้งนี้ การแข่งขันเรือห้าฝีพาย ของชาวเทศบาลตำบลแวงน่าง ถือว่าเป็นกิจกรรม ที่แสดงออกถึงความรัก ความสมัครสมานสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ ของชุมชนแต่ละชุมชนทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ขอให้เทศบาล ได้มีการจัดกิจกรรมและส่งเสริมประเพณีอันดีงาม สืบทอด กันต่อไปทุกปี ขออำนวยอวยพร ให้ผู้จัดงานและผู้ดำเนินการกิจการต่างๆในครั้งนี้จงประสบ ความสำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ขอให้ทุกท่าน ที่มาร่วมในงานในวันนี้ อาจงสนุกสนานลื่นเริง กับกิจกรรมต่างๆ ที่ทางเทศบาลและท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ได้จัดขึ้น ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว กับผม ขอเปิดการแข่งขันเรือห้าฝีพาย ในงานประเพณีแข่งเรือพี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลแวงน่างประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับผม
สอนแท้นอสอนแท้นอและสอนแท้ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนฟังสดใส มวนคำเว้าหลอนสอนน้ำใจทุกเดินไปบนประจำ
มีแต่มวนอยู่ใส่แล้วแต่มวนมีแต่มวนกันเฮฮาบุญน้อยแล้ว ปีไม่ออกพรรษาส่วนเสียงและเฮฮา มวนกันมาตั้งแต่ปางใดมวนกันมาตั้งแต่ปางใด มวน โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยะโสงานบุญบังไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยแห่ผีตาโขนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิงไหลเรือไฟและพระธาตุพนม
ยกยิงนางกระตังยิงเอ้ยกระปิใส่หน่อยถ้ามันอร่อยเถิดเจ้า
เอาจริงเจ้าหันละมาดันละเสียง
ชักชวนแม่สมนิดละผัดกันกินแบ่งกันใช้
กินเดี๋ยวไม่สิ้นใจเงินก็หมดสิ้นไปละใช้ไม่พอ
โอ้ยกลุ่มเจดีต้องดูลิเกละแกบนจอ
ต้องอดตัวดังสามสิบห้าพอ
ตั้งแต่โอยละโอยเป็นอย่างก่อนฉันบอกดูหมอละโอยรอวันตา
กินปีนี้ร้อนตัวละคายไฟคายหัวละลายตัวเดละ
รออยากเป็นนักร้องยืมเงินพี่เงินน้องจะมาจะน้องมามั่ง
เมื่อดวงดีวังจะมีทางได้
อยากได้เมียแล้วไม่ต้องเสียสตังค์
แต่คนรักก็ต่างก็ปลา เลี้ยวควาย
ว่ามี
เอยเนียงงอสนอเสียงซอคงทำรายดังงามแท้ พอจะได้จัก อายลงหักสาวพแม่ หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา ลืมจบลืมตรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบเธอ ไก่นกติ้งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบ สลา
แต่ว่า
<laughs> พี่น้องมากูกับสิ่งที่มามวนมาก่อนแล้วกัน โอ้สาวโสดกองไว้ก็เป็นแน่นอน
ตอนนี้นะครับ ต้องถามบอกว่าต้องถามแม่เบอร์ ไม่ออกนะครับ สองกับสามนะครับ ซุ่มฝึกซ้อมอยู่ น้องแวงของเราเป็นเวลาประมาณสามเดือนนะครับนักกีฬานะครับไม่เกี่ยวข้อง ตามมาแน่ สองสาม
ลูกนี้เราก็ได้ ใจ
ยังแรงอยู่ ห้าสีเขียวห้าสีเขียวครับดูด้านหน้าด้วยครับดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าด้วยโอเคครับหายแล้วครับหายแล้วครับ ห้า
พัดกันพัดพัดกันไทยมามามากันได้กันโทของแท้ของแท้ไทยโก
มาแล้วเขียวนะครับเขียวล็อกหนึ่งส้มล็อกเจ็ดนะครับอ้าวเส้นชัยข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้าอ้าววอนหลวงพ่ออ้าวตอนนี้สูสีคู่ขี้ล่องน้ำเหนือล่อง
เขียวเขียวน้ำนิดนิดเขียวน้ำนิดนิดเขียวเขียวมาเขียวมาส้มมาส้มมาสูสีสูสีปาดหัวตัวเต้าเส้นเดียวเส้นเดียวมาเรื่อยมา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 กันเรื่อยสิเรื่อยสิเขียวรอนิดนึงเขียวรอเขานิดนึงมึงรอนิดนึง
มาแล้วเฉียวเจ็ดล็อกเจ็ดล็อกเจ็ดนำล็อกเจ็ดตอนนี้กำลังนำล็อกเจ็ดนำมาแล้ว
สูสี
ตามสูสีนะครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้าขวัญใจพี่น้องเขียวล็อกเจ็ดล็อกเจ็ดมาแล้วพอยศห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ส้มมาส้มแกเขียวหนึ่งส้มแกเขียวหนึ่งสปีดสปีดมาทั้งคู่คู่ที่สูสีทำให้ทำโตทำได้ทำโตของแกของแกของแกวะส้มมาส้มมาส้มมาแล้วเขียวหยุดไว้ก่อนเขียวรอเพื่อนเขียวรอเพื่อน
มาแล้วหนึ่งช่วงเรือหนึ่งช่วงเรือเขียวมาเจ็ดล็อกเจ็ดล็อกเจ็ดทิศตุกพ่อล็อกเจ็ดหน้าวัดมาชกมา
ส้มมาส้มมาออกพุ่นออกไปพุ่นออกไป
เส้นชัยอยู่ทางโน้นเส้นชัยอยู่ทางโน้นมาทำไมทางนี้
เขียวเข้าเส้นชัย ช่วยลูกหลานด้วยผู้ทางเดินทางยาสังกะสีรีบเร่งแล้วไว้ผัดกันบ้างผัดกันลุกผัดกันเลิกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย
เอาเขียวลึกแต่เขียวลึกแต่ส้มลึกเขียวส้มลึกเขียวครับเอาหมูหนึ่งหมูหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งมาแล้วล็อกแปดมาล็อกแปดมาล็อกแปดสีเขียวนะครับล็อกแปดสีเขียวเอาสีแดงนะครับเอาไปไป
เห็นแบบแบบเห็นแบบแบบครับเขียวเอาจำนิดนิดส้มยังไหวส้มยังไหวส้มมาเขียวรอเพื่อนนิดนึงไว้ไอ้จะรีบไปไหนรอนิดนึงเขียวรอเพื่อนนิดนึงส้มตามมา ส้มตามมาส้มตามมาเร็วเร็วส้ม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 คู่มันโอเคคู่คนแก่คนแก่สูสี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 คนคน เข้าเส้นชัย
วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวง ร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา
ฝนเม็ดน้อยย่อยหยดลงมา กลางพรรษากลางมหานาที พี่น้องไทยหน้าใสเปรมปรี น้ำท่าดีมีบุญแข่งเรือ